สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูอ่อมซี้นใส่ผักขาด ใส่ผักบั่ว แล้วก็ใส่ผักอีตู่หลายๆจุกๆเลยค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ที่จริงเพิ่นเรียกร้องมาเนาะค่ะครอบครัวเรียกร้องมาว่าอยากกินอ่อมผักไปจั่งซั้นค่ะใส่เนื้อน้อยๆค่ะแต่ว่าข้อยเนื้อที่เหลือจากข้อยเฮ็ดซอยจุซอยแซ่มื้อหั้นเนาะค่ะข้อยก็เลยเอามาเฮ็ดค่ะเฮ็ดเบิดเลยค่ะเพราะว่าข้อยสิแบ่งใส่นำค่ะกะสิแบ่งเฮ็ดเป็นสองอย่างค่ะข้อยสิเฮ็ดแบบว่าใส่เอาแต่ผักบั่วกินแต่เจ้าของเนาะค่ะเพราะว่าข้อยบ่ค่อยมักผักขาดปานใดค่ะมันหืนลิ้นค่ะหืนตอนใดฮู้บ่ค่ะตอนกินน้ำค่ะหืนสุดๆเลยค่ะข้อยทนบ่ไหวค่ะมาค่ะข้อยก็เริ่มมาเฮ็ดแนวกินเลยค่ะแล้วก็ดังไฟค่ะมื้อนี้แล้วก็ค้างหม้อตำบักพริกแล้วก็เตรียมเครื่องทั้งเบิดเอาลงไปคั่วในหม้อค่ะเมนูนี้ก็สิเป็นเมนูที่ข้อยเฮ็ดดูที่สุดค่ะเพราะว่าครอบครัวข้อยมักคั่วซี้นใส่ผักขาดมักคั่วซี้นใส่ผักบั่วจั่งซี้นะคะผักบั่วก็บ่ได้ซื้อเนาะค่ะผักขาดก็เอามาแต่บ้านผักอีตู่ก็แห้งแล้วเลยค่ะบ่ได้ซื้อเลยมีตลอดค่ะอยู่เทิงดาดฟ้าก็มีอยู่หน้าบ้านก็มีค่ะมันแล้วแล้วข้อยเอาเครื่องไปคั่วจนหอมเรียบร้อยแล้วเอาซี้นใส่จนปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็ปาไว้จักหน้อยนึงค่ะพอแต่ปาไว้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักบั่วลงไปค่ะอันดับแรกมื้อนี้ข้อยสิใส่ผักบั่วลงไปก่อนเนาะค่ะจั่งใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วข้อยก็จั่งตักใส่ถ้วยแบ่งออกของข้อยค่ะเพราะว่าข้อยบ่มักผักขาดเนาะค่ะบ่ค่อยมักปานใดค่ะมันหืนลิ้นยามกินน้ำเนาะค่ะพอแต่ข้อยตักออกเรียบร้อยแล้วข้อยก็ใส่ผักขาดลงไปค่ะแล้วก็คั่วจนมันเข้ากันจนว่าผักขาดสลดค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะเครื่องปรุงที่ข้อยปรุงมื้อนี้ก็สิใส่ผงชูรสใส่รสดีน้ำปลาน้ำปลาแดกใส่ส่ำนี้เลยค่ะตักใส่ถ้วยให้พ่อแม่ค่ะเอาจุกๆเลยค่ะแล้วมากินผักค่ะเพราะว่าซี้นมันหยาบๆแน่เนาะค่ะเวลาแบบว่าข้อยตุนโดนตุนโดนปานใดก็ยังมีความหยาบอยู่ค่ะมื้อนี้ข้อยสิมาแก้มือใหม่ค่ะปิ้งลูกชิ้นเนาะค่ะปิ้งลูกชิ้นคาแต่ถ่ายอันรูปหลายก็เลยหันมาเบิ่งลูกชิ้นอีกเทื่อนึงเอ้าไหม้ซ้ำลูกชิ้นข้อยก็ได้โอ้ยว่าสิแก้มือใหม่มื้อนี้ข้อยสิปิ้งลูกชิ้นกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเจ้าเห็นอยู่บ่ค่ะผักข้อยซากะซื้อมาได้นี่ค่ะมันสิเบิดแล้วบ่ทันได้ฮอดปลูกค่ะข้อยก็สิเอามากินก่อนเลยค่ะมื้อนี้สิใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ตำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะตำไว้แล้วก็จั่งฟรีซไว้ในตู้เย็นเราก็สามารถเอามากินได้ค่ะมื้อนี้มีสองเมนูค่ะเมนูคั่วซี้นใส่ผักคาดใส่ผักบั่วแล้วก็ย่างลูกชิ้นกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะจริงถ้ามีบักเผ็ดจีนี่ค่ะแฮ่งแซ่บเข้ากันค่ะมาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันค่ะเมนูนัวๆสูตรครัวจิรพรรณค่ะขอบคุณที่ชมคลิปขอจนจบค่ะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ครัวน้อยๆครัวจิรพรรณได้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ